ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นพระธรรมประจำใจของผมเลยนะครับ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไปพระองค์ผู้ทรงอารักขาท่าน จะไม่เคลิ้มไปโอ้โหนะครับความอุปถัมภ์ของผมนะครับความอุปถัมภ์ตามพระวจนะคำของพระเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์นะครับสัญญาไว้ในพระคัมภีร์เลยนะครับว่าจะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไปพระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไปคำว่าไม่ให้เท้าของเราพลาดไปหมายความว่าอะไรครับเราจะไม่ก้าวพลาดเราจะไม่เดินนะครับไปสะดุดนะครับเราจะไม่เดินไปในทางที่ทำให้เราเองนะครับเกิดความ ลำบากเกิดความ ที่เราจะไม่สามารถก้าวต่อไปได้แต่เท้าของเราจะก้าวไปในทางที่ปลอดภัยเราจะไปในทางที่ถูกต้องที่เป็นแผนการของพระเจ้านะฮะพระองค์ไม่ทรงเคลิ้มไปนะครับพระองค์ทรงอารักขาเราโอ้โหสุดยอดมากนะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อารักขาเราคำว่าอารักขาคืออะไรครับดูแลแวดล้อมชีวิตของเรานะครับปกป้องคุ้มครองนะครับมีพระเจ้าผู้ทรงปกป้องคุ้มครองอารักขาชีวิตของเราพระองค์ไม่เคลิ้มไปนะแล้วมีอีกนะครับอยู่ในข้อที่สี่บอกว่าดูเถิดผู้ พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ ทรงหลับสนิทหรือนิทรา โอ้โหนะครับพระเจ้าจะไม่หลับสนิทพระองค์ไม่นิทรานะครับพระองค์ทรงเฝ้าดูแลเราอยู่ตลอดชั่วชีวิตของเราทุกวินาทีของเราอยู่ในพระคุณของพระเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นให้เราขอบคุณพระเจ้านะครับ ดูต่อนะครับในข้อที่ห้าบอกว่าพระเจ้าผู้ทรงอารักขาท่าน พระเจ้า ทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ข้อหกบอกว่าดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยานอันตรายทั้งสิ้นพระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่านพระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่กาลบัดนี้สืบไปเป็นนิจโอ้โหขอบคุณพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงอารักขาเรานะครับดวงอาทิตย์ไม่โจมตีในเวลากลางวันดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนั่นหมายความว่าอะไรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งกลางวันกลางคืนพระองค์ทรงดูแลชีวิตของเราอยู่ขอบพระคุณพระเจ้านะครับโมทนาพระคุณพระองค์นะครับ พระเจ้าทรงให้เราพ้นพยานอันตรายทั้งสิ้นนะฮะพระองค์ทรงดูแลการเข้าออกของเราตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจโอ้โหเนี่ยพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับในบทนี้นะครับบรรยายถึงการที่พระเจ้าทรงรักเราดูแลเราอย่างดีนะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงอารักขาดูแลชีวิตของเราเป็นอย่างดีดังนั้นเองครับให้เรารักษาไว้ซึ่งความเชื่อความวางใจในพระองค์และให้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการอารักขาในทุกๆวันที่เรามีชีวิตอยู่พระองค์ทรงดูแลเราให้เราวางใจในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าครับ ผมคุณชาย พงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ